มีอะไรกู
เสื้อแฟชั่นค่ะลูกค้า
เปิดไม้ยังพี่
ครับผม รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเป็น 45 กิโล เน้นชีฟอง เน้นสะดุ้ง 1,590 บาทค่ะ 1,590 บาท ลูกรีวิวได้ 1 คน ส่งฟรี โสภาไปเรียกพวกมาสิ
มา โอเค
1,590 บาท ต้นทุน 6 บาท 7 บาทเท่านั้นลูกค้า เน้นชีฟอง เน้นสะดุ้งค่ะรุ่นนี้
ที่กองเงินสะดุ้งจากปลายจากปลาย
มองเห็นหรือเปล่า นะป้ายส้ม
เห็นไหมพี่อย่างนี้นะ
มาดูกันมาดูกัน
ดูกันเร็วดูกันเร็ว
กระแบบพระไซนะคะลูกค้าพระแบบพระไซลูกค้าจ๋ารุ่นนี้
เยียบ
1,590 บาท เน้นชีฟองเน้นสะดุ้ง
ไม่ เยียบ
มาดูกันว่ามันออกอะไรบ้างอีซาร่า
โอ้ยสวย
1,590 บาทมีซาร่าด้วย มีซาร่าด้วย
โอ้ยปะเลยเรื่อม
ต้นทุน6 บาท 7 บาทปักละเลื่อมเหรอ
สวยมาก
ปักละเลื่อมพี่จ๋า6
เรื่อม
บาท 7 บาทเอา8 บาทก็ได้เอาตีให้แค่นี้
มีเสียงป่ะ
กระสอบหนึ่งประมาณ230 ตัวนะคะ ประมาณ230 ตัวต่อกระสอบนะคะ เสียงไม่ออกเสียงออกไหม ประมาณ230 ตัวกระสอบละ1,590 กระสอบนี้เป็นพระไซส์ค่ะใครชอบแนวสไตล์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะลูกค้า นี่ซิลนะลูกค้าเมื่อกี้ H&M อันนี้อะไรอ่ะ นี่ของใหม่เลยตุ๊บๆสวยมาก
ราคาทุกๆครับ
1,590 เท่านั้น มาดูว่านางมีอะไรบ้างนะคะรวมเลยรวมทุกอย่างเลย
นี่รวมเลย
รวมเลยจริงๆ
จัดไป สวยๆทั้งนั้นเลย
ลูกไม้ สวยนะลูกค้าดูไปก่อนเรื่อยๆตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งมา 1,590 ราคาเบาหวิวราคาน่ารักลูกรีวิวส่งฟรีนี่ตัวนี้ผ้าล่องค่ะ
ยาวยวนยาวยวน ใช่
ผ้าสวยตัวนี้ป้ายส้มนะ ผ้าสวยพี่จ๋า น่ารัก งานดี
ผ้าหอมทิพเลย
เพิ่งมาวันนี้มาของใหม่ด้วยของใหม่ก็มาเพิ่มใครรับบอกได้เลยนะ
นี่น่ารักมากเลย
1,590 บาทลูกรีวิวส่งฟรี นี่ปัก
นี่สวย
อย่างนี้นะไปกลางคืนนะปาตรงปาร์ตี้เนาะลูกค้าเนาะ
มวยคือ นี่ปะตงปะตีมีหมดเลย
ดูสิ นี่คือ7 บาทไอ ไปเอาไอ้นี่มาดิ พี่เล่ให้พี่หน่อย
คือพี่เล็ก
พี่เล่พี่หน่อย รวมทุกอย่างลูกค้าจ๋า รวมทุกอย่างสีชมพูน่ารักมาก รวมทุกอย่าง 1,590 คุ้มมากพี่ อุ้ยมีใส่เดียวอย่างนี้ให้เล่นด้วยนะนี่หนูเพิ่งเห็นงานนั้นเนี่ยตัวนี้รุ่นนี้ขายดีมากขาขายวัยรุ่น 1,590 บาทหารให้ดูกันเห็นว่าเฉลี่ยต่อตัวกี่บาทกระสอบ 1,590 หาร 230 ตัวต้นทุนประมาณ6 บาท 7 บาทเท่านั้น ใครรับลูกรีวิวส่งฟรีโอ้โหพี่กินดูดิ โอ้โหลูกค้าโอ้โห พี่ โอ้โหนี่5 บาท 6 บาทแล้วคือเขาจะเรียกอะไร
ตกใจหมดเลยเหี้ยอะไร
ไม่ออกแก่นะออกแบบวัยรุ่นนะคะตัวนี้เป็นลูกไม้ปั
ใช่นะวัยรุ่นเยอะ
กทั้งตัวเลยลูกค้าน่ารักมากสวยมาก
นี่สวย
ใครเอารีวิวบอกทีนะลูกค้าส่งให้วันนี้เลยดูสิเก๋มากออกสไตล์ขอบ มันไม่ใช่แบบแม่บ้านจ๋าเนาะ มันสไตล์แบบวัยรุ่นด้วยนะคะ 1,590 บาทลงทุนเบามาก เบามาก
เยาวยวนเยาวยวนดูดีน่ารักน่ารัก
กินบุฟเฟ่สองคนหมดไปแล้วเน่กินบุฟเฟ่นี่เอามาลงทุนตรงนี้จ้ะพี่จ๋าต่อเงินได้อีกนะเปิดร้านได้เลย
ใช่
นี่โอ้ยน่ารักเก๋เนี่ยมันออกวัยรุ่น
เก๋กูเก๋กูเก๋
มันออกวัยรุ่น ออกทุกแนวรวมผ้าเลยนะ
นี่วัยรุ่น
มันจะเน้นชีฟองเน้นสะดุ้งให้หน่อยนะพี่นะ เนี่ยมันออกวัยรุ่นเห็นไหม
อันเดอร์
เขาออกวัยรุ่น ใส่ดูดีกว่า น้องชอบ 1,590 ตัวนี้เป็นป้ายส้มนะพี่นะ
น่ารักมาก ไม่ใช่เด็กอันนี้ไม่ใช่ของเด็กนะผู้ใหญ่
เป็นขอบทรงขอบตัวเนี้ย
วัยรุ่น
วัยรุ่นใช่วัยรุ่นใส่กันเยอะนี่น้องมีตัวหนึ่งแบบนี้ ซื้อมาสวย ถ้าใส่แล้วจะประมาณนี้ ใส่เสื้อก็นี่ เข้ากับกางเกงพอดีเนี่ยพี่7 บาทต้นทุนเห็นไหม
สวย ไม่แพงหรอก
7 บาท
กินบุฟเฟ่ต์แป๊บนึงก็หมดแล้ว
กินผ้าแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ก็หมดละนี่พี่เอาไปต่อเอาเงินต่อเงินนะพี่นะลงทุนเบาหวิวมากไม่ว่าจะลงตลาดขึ้นห้างขายออนไลน์ใดๆคือ
ถั่วต้ม
7 บาท 7 บาทเท่านั้นมีสายเข้าเหรอ โอ้ย
สวยสวย
มีสายเข้า7
อะไร
บาทเท่านั้นพี่จ๋า
น่ารัก น่ารักน่ารัก น่ารักกระมุกกระมิกกระมุกกระมิก
อันนี้ลูกไม้ทั้งตัว ไม่มีใส่หุ่นเลยเหรอ ลูกค้าดูรวมผ้าตัวนี้ออกสไตล์วัยรุ่นเยอะนะเห็นไหมคะ
ทุกใจวัยรุ่นเลยตัวนี้
ตัวนี้จะออกแบบลักษณะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะไม่ค่อยเน้นผู้ใหญ่ถ้าเน้นผู้ใหญ่ต้องไปน้องกระทิงเขา
ใช่น้องกระทิงเขา
ถ้าชอบแบบเน้นๆแม่บ้านนะแนะนำไปป้ายกระทิงตัวนี้จะออกสไตล์วัยรุ่นเยอะกว่านะคะจะออกเป็นแบบทรงคอบมีสายเดี่ยวให้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เน้นวัยรุ่น ใช่
อันนี้เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยร้อนๆเนี้ยเป็นงานรุ่นใหม่ตัวนี้มีมาลงใหม่เพิ่มด้วยใช่ไหม
มีรวมหมดเลย ดู
ถ้าใครอยากเน้นแม่บ้านนะพี่นะอยากเน้นแม่บ้านไปป้ายกระทิงก่อนป้ายกระทิงเขาจะเน้นใหญ่ตัวนี้
อยากเน้นวัยรุ่นมาฟังนี่ครับผม
มีรีวิวเต็ม ถ้าเน้นวัยรุ่นต้องเป็นรุ่นนี้ จะออกสไตล์แบบวัยรุ่นเยอะกว่าเนาะแล้วคละไซส์เลยจริงๆคละแบบคละไซส์เนี่ยเห็นปะอย่างที่หนูบอกคือมีทรงขอบอะไรอย่างเงี้ยให้เล่น เนี่ยเห็นไหมอันนี้วัยรุ่นเลยชอบเลยแล้วจะได้จำนวนด้วยนะคะน้องตีให้ไปเลย230ตัวต่อกระสอบกระสอบคละไซส์ปกตินะคะคละไซส์ป้ายเขาเขียน Poly จริงๆเขาจะเน้นชีฟองนี้จะด้วยโอ้ยตายแล้ว ตัวนี้แพงตัวนี้แพง มันเป็นเสือคอ
นี่ สวย
นี่แพงโอ้ยพี่จ๋า ตัวนี้ถ้าเป็นมือหนึ่งนะหลายร้อยอยู่นะเนี่ย ตัวนี้เป็นลูกไม้ทั้งตัว ลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะเป็นลูกไม้แบบ เนี่ยแบบที่เขาแพงๆเขาใส่กันเป็นทรงขอบพี่
ตัวนี้ก็สวย
น่ารักมาก
นี่ตัวนี้ลูกข้างหลังลูกไม้
ทั้งตัวเลยซาร่าเหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยมันดูวัยรุ่นเนอะมันไม่ได้ออกแม่บ้านนะถ้าลูกค้าจะชอบแนวแม่บ้านลองเป็นอีกป้ายหนึ่งก่อนนะป้ายนี้เขาออกวัยรุ่นเลยนะ ออกวัยรุ่นเลยนะคะ 1,590 บาทลูกคุณเบามากเบาจริงๆเบาหวิวไปเลยอะ เดี๋ยวดูสิ มีคนเอาไหมลูกค้าลูกรีวิวเอาไปแล้วเหรอฉันไม่ได้อ่านเลย พี่อ่างเปาได้รีวิวใช่ไหมพี่อ่างเปาได้ไปจ้า
ดิฉัน โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
คุมลกเลย
ชุดนอนคอตตอนหมดแล้วค่ะพี่น้ำเพิงหนูบอกให้พี่เอาหมดแล้ว
บอกเลย
ชุดนอนคอตตอนหมดแล้วแม่
ไม่ทันแล้ว ไม่นั่นนะพี่นาย
มีแต่ป้ายสีส้มป้ายสีส้มเป็นงานรวมจ้ะ เปิดกระทิงชมพูเหรอ ได้เลย
เดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวเปิดให้รอสักแป๊บหนึ่งนี่แม่ดูดิดู1,590 ที่หนูบอกว่ามันออกสไตล์วัยรุ่นกว่ากระทิงกระทิงจะออกแม่บ้าน
พอ ให้บอกเดี๋ยวจัดให้ เอากลับด้าน
ถ้าชอบสไตล์แม่บ้านต้องไปตรงนู้นเนาะตรงนี้จะเน้นเป็นวัยรุ่นหน่อย โหดูดิ1,590มีงานอย่างเงี้ยเอาจริงๆหนูหยิบให้พี่ดูหลายตัวแล้วนะงานแพงอ่ะอยู่ในเนี้ย เอาเลยคุ้มมากเอาเลย
โอ้ยดูดิใส่ยังไง
มันคือคละไซส์นะพี่เหมียว พี่เหมียวมันคือคละไซส์นะคะคละไซส์คละไซส์จริงๆที่ไม่ได้เน้นเล็กมากเนาะ
ใส่ยังไง ไปดูวัยรุ่น
มีเล็กมีใหญ่เนี่ยหนูบอกแล้วมันออกวัยรุ่น
สักออกนะ
ตัวนี้คล้ายๆซิล
สักออก
มันออกทรงขอบทรงแบบอย่างเงี้ยเห็นปะนางน่ารัก เนี่ย ดูแขนพี่ดี น้องยืนไม่ตรงเหรอ ยืนตรงมั้ย
โอ้โหมันคนท้อง
มันน่ารัก ถ้ายืนไม่ตรงว่ะ ถ้ายืนตรงนะ
ใส่กระโปรงไม่ใส่เสื้อเหมือนคนนี่เลย คนบ้ายังไงไม่รู้
อะไรอ่ะน่ารักว่ะใส่หุ่นได้ไหมอยากดู
ไม่หุ่นอ่ะใส่แต่กระโปรงไม่ใส่เสื้อเหมือนคนบ้า
พี่ไหนเท่าไหร่พี่ โชว์ไปเลยนะอย่างไวเดี๋ยวว่างจะเปิดกระทิงให้เพราะจริงๆเรารอส่งอยู่ทางด้านนู้นแล้วพี่จ๋าเดี๋ยวหนูจะแพนกล้องให้ดูเห็นไหมมันออกวัยรุ่นมาก พี่ต้องดูลำบากเนาะชีวิตนะ
รีวิวมีคนรับแล้วใช่ไหม
นี่ไงพี่ดูอันนี้ก็ได้
มีคนรับแล้วค่ะพี่อ่างเปามีคนรับแล้วจ้ะป้ายนี้ซ้าย ไม่ ถ้ากระทิงใหญ่กว่าพี่น้องกระทิงจะเน้นเป็นแบบว่าเน้นใหญ่ตัวนี้ก็คือคละไซส์แต่จะไม่เล็กเท่าอินซีอินซีเขาจะออกไซส์เล็กกว่าอันนี้คือคละไซส์จริงๆแล้วออกสไตล์แบบวัยรุ่น
อันนี้เน้นวัยรุ่น วัยรุ่นเยอะ
พี่จะสังเกตเห็นได้ว่าน้องจะมีทรงขอบอะออกเยอะแล้วออกสไตล์วัยรุ่นเลยนะคะใครชอบสไตล์วัยรุ่นก็เล่นตัวนี้ได้เลยจริงๆอันนี้หนูเพิ่งเปิดครั้งแรกเพราะว่าของมาเนี่ย
บวม
เขาขายดีไม่เหลือ เขาไม่เหลือแต่เขามาใหม่ เนี่ยเห็นไหมพี่ดูดิหนูหยิบมาเห็นให้พี่ดูเนี่ยว่าเนี่ยออกทรงขอบหลายตัวนะอันนี้ผ้าล่อง
เห็นไหมเพิ่งจะมาเยอะ
ด้านหลังเลยเป็นโพลีส้มนะคะที่พี่เห็นด้านหลังเลยนี่ทั้งตั้งเลย
มาทั้งตังเลย ไม่ต้องแย่งกันครับผมได้ทุกคน
ทั้งตั้งส่งได้เลยวันนี้นะคะตัวนี้เป็นผ้าล่องน่ารักมาก
นี่สวยมาก
ผ้าล่องน่ารักมาก
เนี่ยวัยรุ่นอีกแล้วดูดิวัยรุ่น
แนววัยรุ่น เนี่ยได้เลยตัวนี้ก็น่ารักว่ะ อะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้ย มันไม่มีข้างในอ่ะ
ใช่ต้องใส่กับเสื้อเนี่ย
ใส่เกาะอกข้างในใช่ไหมเออน้องน่ารัก
ใช่
นี่วัยรุ่นน่ารักดูดิอย่างนี้ก็เฟี้ยวได้
อ่ะจะไปไวเพราะว่าพี่อยากดูกระทิงกันเนาะ
1590
กระทิงก็มาวันนี้เหมือนกันที่รับลอเรนค่ะกระทิงมาวันนี้เหมือนกัน4-5
ใช่
ส่วนไม่เหลือแล้วนะพี่
ไม่เหลือเหลือลูกหนึ่ง
เฮ้ยไม่เหลือ รับยอดไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เออ4-5 ส่วนกระทิงไม่เหลือมิกเมามีมิกเมาอยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวจะพาไปดู
ไปแล้ว นั่น หมด
หมดแล้วครับ4-5 ส่วนกระทิงไม่เหลือ
หมดแล้วหมดเลย
เนี่ยพี่ หนูบอกแล้วว่างานเขาออกวัยรุ่นเยอะตัวนี้นะถ้าใครชอบแบบเอ้ยขายแบบ
แนววัยรุ่น
เปิดท้าย
นี่ดูดิ
เปิดท้ายตามแบบ
เมื่อกี้พี่
ศูนย์ราชการใดๆที่แบบอยากใส่เสื้อผ้าแบบลำลองเนอะหน้าร้อนบ้านเราโชว์ไปแล้ว
โชว์นี่ป่ะเมื่อกี้อ่ะ โชว์ไปแล้ว
ก็เล่นตัวนี้เลย
ว่าแล้วไปนู่นดีกว่าเดี๋ยวมาอีก
ถ้าเน้นแบบแม่บ้านอะไรเงี้ยต้องเล่นของกระทิงกระทิงคือสวยแล้วก็ตัวนั้นจะเน้นใหญ่ แล้วก็
โชว์เลย
จะมีลูกค้าที่แบบว่าชอบไซส์เล็กหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ
โชว์เลย ดูไปไว
สวยทุกงานเลยใช่ไหมพี่นิวเคลียร์เนาะเออแม่เอาไอ้ตัวว่ายน้ำจับมือน้องไปยังฉ่ำนะ
นี่วัยรุ่น
พี่นิวเคลียร์ต้องเอาตัวนี้ผ้าโปร่ง
โอ้เมียคนบอกว่าอุ้ยเสียดายลูกรีวิวมาก ไม่ได้เลย
เหรอ
ไม่ได้
มันสวยอ่ะ
นี่วัยรุ่น
นี่ขอบ
ออกน่ารัก
เนี่ยพี่ดูสิที่หนูบอกว่าทรงขอบเขาเยอะเห็นปะ เห็นไหม
เนี่ย วัยรุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ย
แล้วเมื่อกี้หารเฉลี่ยต่อตัวคือ 6.9 บาทตีไป7 บาท 8บาทอ่ะหนูตีให้แบบตีขึ้นเลย
โอ้อันนี้น่าสวยนะสวยจริง
ตีไป7 6 บาท7 บาทตีขึ้นได้เลย เนาะ น้องน่ารักมากผ้าเป็นผ้าบางนะไม่ใช่งานผ้าหนา ผ้าเหมาะกับหน้าร้อนบ้านเราเนี่ยแหละ
ดูดิ
เอาไปขายง่ายแน่นอน
อบเตาก็มี
ผ้าเขาสะอาด อบเตาคืออะไรวะ
นี่อบเตาเมื่อกี้
คืออะไรไม่รู้เรื่องเลย
เล่นมุก
แต่ลูกค้าดูไปก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าหนูก็ไม่เคยเปิดเหมือนกันเนี่ยกระสอบใส่เดียวญี่ปุ่นไม่เหลือแล้วนะลูกค้าเอาเล่นตัวนี้ไป ตัวนี้ผ้าล่องเหมือนกัน
ถูกใจเลย
กระสอบใส่เดียวญี่ปุ่นไม่เหลือแล้วเนี่ยดูดิดูว่าขอบเยอะไหมอ่ะ ต้องเป็นคนวัยรุ่นแหละที่จะชอบแม่ๆน่าจะต้องรอป้ายกระทิง
นี่ไง
เห็นปะ น่ารักใส่คู่ข้างในได้ปะเนี่ยไม่เข้าเว้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
มัน
ดูสิ นี่เก่าที่ไหนเก่าไม่เก่าดูที่ยางตรงนี้ดีกว่า
เนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
ได้เอาใส่คู่กันได้ไหมตัวนี้ เนี่ยเห็นปะทรงขอบเขาออกเยอะมากพี่ดูจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ งานสวยเนาะ งานสวยมาก 1,590 บาทแม่ใครเอามาอีกบอกนะ
จัดเลยดู
ใครชอบกระทิงก็ต้อง
สุดจริงกระดิ่งแมว
ตรง 1,590 เหมือนกันกระทิงเน้นใหญ่
ใช่อันนี้เน้นกลาง
ใส่ไม่ได้หรอกต้องใส่ใหญ่ ส่วนตัวตอนนี้คนหางานใส่เดี่ยวกันเยอะมาก เพราะว่ามันจะหน้าร้อนแล้วเดี๋ยว North Face มาจ้ะ
เราหมดแล้วไหมอ่ะพี่
เราหมดตอนนี้
มีมาอีกป่ะ
แต่เดี๋ยวมานะพี่นะ รออดใจรออีกนิดนึง
น่าจะปีหนึ่งปีหน้า
เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวมาลูกค้า ไซส์ใหญ่ก็มีไซส์เล็กก็มีตัวนี้เป็นผูกหลังนะคะ ไม่ได้ใส่ให้ดูเนอะแต่งานน้องน่ารักเหมือนกันใส่ให้ดูกัน ใดๆคือ โอ้ย7 บาทอ่ะพี่อะเนี่ยน้องตีให้แบบสูงๆเลย
ใช่
7 บาท 8 บาทปะ
ดูดิวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
นี่ตัวไซส์ใหญ่นะอะจะให้ดูว่าไซส์ใหญ่เขาก็มี ผูกหลัง
โอ้ยปีกลางเช้าน่ารัก
ดูสิไซส์ใหญ่โอ้ยใส่ โอ้ยใส่เสื้อสีดำข้างในใส่ไม่ได้ลูกค้าน่ารักเนาะ7 บาทพี่จ๋าดูสิ เห็นไหม6 บาท 7 บาท น่ารักจะตาย
ขอบญี่ปุ่นไอ้
น่ารักอันนี้ชีฟอง
ขอบน่ารัก แบรนด์อะไรอะพี่
ไป น่ารัก อะไรวะเนี่ยมันน่ารักไปหมดเลยวะ
นี่ไงดูดิ
ลูกค้าน่ารักมากเป็นแบบออกทรงขอบอะเห็นไหม
อันนี้ใส่ยืดนะนี่ยืดได้
ดูดิออกทรงขอบน่ารักมาก
แฟนไปขอบ
งานสวยเว้ย
นี่ก็สวย ตามบัตร
ลูกค้าจำนวนเขาจะเยอะนะคะเดี๋ยว
แล้วแรกเขาทำ
หนูกะคร่าวๆแค่230แต่เดี๋ยวกระสอบนี้จะนับให้ กระสอบนี้จะนับให้นะ เอาไปเลย6 บาท 7 บาทใดๆคือคุ้ม
คุ้มพี่คุ้มมาก
ผ้าสวยยังไงก็คุ้ม นะออกวัยรุ่นเยอะนะคะลูกค้า ชอบสไตล์วัยรุ่นต้องมาทางนี้ สไตล์วัยรุ่นต้องมาทางนี้นี่ เมื่อกี้ก็ลูกไม้ตรงนี้นี่ข้างหลังว่ะ
ดูดิ
เมื่อกี้นี่ข้างในมันเป็นอย่างเงี้ยน่ารักมากตรงขอบ
ใช่ นี้
น่ารักลูกค้าดูสิเห็นไหม
นี่ที่เขาทำมาอย่างนี้เยอะมากเขาทำมาอยู่
อยู่ดีๆก็ดูแพงขึ้นมาเลย ใช่คนถามหางานนี้เยอะมากตัวนี้ Guess นี่ Guess นะคะลูกค้า
หายากนะงานแบบนี้
Guess
เขาใส่ แบบ
ขอบแบบพอดีพอดี
แล้วก็ขอบแล้วเห็น
เห็นสะดือลอยลอยนิดนิด
สะดือ ใช่แล้วก็รอยสักนิดๆโอ้โหน่ารัก
ต้องสักด้วยเหรอ
ใช่
ใส่ได้ปะวะ
สวยนะพี่ น่ารัก
ใส่ไม่ได้ก็อยากจะใส่อะลูกค้าจ๋าจะเปิดของเขาไปอีก
เออนั่นนะเห็นไหมน่ารัก
เอ๊ะเหมือนรู้
เหมือนลูกเหรอลายกีกีป่ะ ประมาณนี้ลูกค้าน้องน่ารักมากคือว่าเบอร์ผ้ามันอาจจะดูตัวเล็กใส่แล้วมันพอดีนะ
โอ้โหลูกไม้ยังไม่กิ๊บ ลูกไม้ยังไม่กิ๊บเลยอ่ะ
ใส่แล้ว
เราเล่นนี่
สวยมาก
จะบอกเขาไหม
ฮะเขามาส่งข้าว
ไม่ใช่ นี่พี่ตัดอ่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้อง
นิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จละ
โอ้
ลูกค้าใครเอาอีกบอกได้เลยนะคะแจ้งได้เลยนะ
พี่โอ้
เนี่ยดูสิเห็นปะ
เออคนจีนเขาบอกว่าพรุ่งนี้เอาวันนี้เขามาเปิด
เออให้เขาดูรีวิวไปก่อนก็ได้
คนนี้ครับ ใช่คือตรงรีวิว
เขารับรองเขาน่าจะชอบ
ชอบอยู่แล้วพี่
สวยมากตัวนี้ผ้าล่อง เธอ
นึกว่าจะดูเลิก
พี่โต้งถ่ายเลย เขาว่าน่าจะเป็นในเนี่ยพี่โต้งเอาเงินสดถ่ายไอ้นี่ไปก่อนได้ไหม
ดูดิ น่ารักมากพี่เสือเนี่ย
ตัวนี้น่ารัก
แน่นๆ
เนี่ยลูกค้าเป็นทรงขอบทั้งนั้นเลยนะจะถามว่าตัวเล็กไหมคือคละไซส์ ไม่ใช่ตัวเล็กหรอกคละไซส์ปกตินะพี่คละไซส์ปกติเขาคือคละไซส์ปกติน้องจะไปไวแล้วนะ
ใส่ จะเปิดก่อน
เนี่ยดูดิ นี่ วัยรุ่นไหม เขาเล่นกันนะลูกค้าอย่างเงี้ย เนี่ยลูกค้าขายลงตลาดไว้จับกลุ่มวัยรุ่นได้เลยแบบว่า อายุแบบอายุน้อยหอยสังอ่ะ15 16 17จะชอบมากสไตล์แบบนี้เขาหากันนะ
ใช่เขา ขายไวด้วยนะประเดี๋ยวหมดละ
พี่ขายตัวละ20 บาทกำไร3 เท่าเอาไปเลย นี่คือขนาดแบบไม่ได้คัดอันเนี้ย ลูกค้าดูแล้วน่ารัก
โอ้น่ารักไปหมด
มีคนได้ไปแล้วเหรอ
มีคนได้เป็นราคา
แต่ตอนนี้เปิดลา
เสร็จแล้วถ่ายรูป
มีคนเอาอีกบอกตัวนี้น่ารักมากเลย
ให้น้องโอด้วย ที่จับฉลากอ่ะ งานแบน
เปิดไหล่เห็นนะ เอ้ยอย่างนี้น่ารักกว่าหวานเจี๊ยบลูกค้าจ๋า
คุณลืมแล้ว
เอาส่ง
น้องโอสั่งมาลืมตลอด
ชีฟอง
เดี๋ยวก็โดนวาย
เออ
นี่สวยตรง
ไม่ช่วยนะจ๊ะกูก็โดนค่ะ กูก็โดนเหมือนกันค่ะ ช่วยอะไรไม่ได้นะจ๊ะ
สวยพี่สวย จัดไป
น้องโอด่านี้ก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะลูกค้ามันน่ารักเนาะ
ลูกค้า โอ้โหดูดอกกุหลาบ
ดูดิ สปาเกตตี้มัดย้อมพี่โอ้ยใครเล่นงานวัยรุ่นมาทางนี้
ถูกใจเลยทีนี้
ถูกใจใช่เลย โอ้โหถูกใจจริงเนี่ย นี่คนจีนอะถ้ามาบอกเขาหน่อยดิ นี่ลูกค้า ลูกค้า คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าค่ะดูสิ อันนี้ต้องใส่ไงวะ ใส่ไงวะลูกค้าหนูไม่รู้สิแต่ตัวนี้น่ารักมากเก๋อะเห็นไหม อุ้ยดูผอมเลยอะ
นี่น่ารักพี่อันนี้น่ารักกว่าเยอะ
ผอมด้วยอ๋อลูกไม้จ้ะ
จริง
กาโต้เหรออันนี้ของกาโต้ ลูกไม้สีขาวบริสุทธิ์ ใส่ปุ๊บแบบ
ๆอะไรอะใส่ยังไงอะ
บริสุทธิ์เลยจ้ะ
ใส่ข้างเดียว
ใส่ข้างเดียวเออมันออกวัยรุ่นจริงๆนะ เนี่ยพี่ดู
นี่ซาร่า
นี่คือเป็นสะพายแร่งแบบนี้
ซาร่า น่ารัก
นี่สะพายแร่งแบบนี้ดูเก๋ไหม
กูด
ใจคอจะไปขาย20ได้เหรอแบบเนี้ย ต้นทุน7 บาทพี่จะไปขาย20ไหวเหรอดูแม่ดู
อืม ไม่คิดเลย
สไตล์เขา นี่คือไซส์ L นะคะนี่เดี๋ยวให้ดูไซส์เดี๋ยวจะหาว่าตัวเล็กนี่คือไซส์
จะพับโอ้โห
L เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันคือคละไซส์ปกติ เดี๋ยวน้องมาทาบตัวเองบางทีตัวเล็กมันไซส์
อ่ะพี่ใส่โชว์เลยพี่ใส่โชว์
L ค่าใส่ไม่ได้มันหลวม เห็นไหมน่ารักเก๋ อันนี้ใส่หุ่นให้หน่อยได้ไหมเปลี่ยนเลยพี่เอเปลี่ยนใส่ไม่พอหน่อย
อืม ใส่ไม่ได้มั้ง พี่ใส่ไม่ได้เลยคุณใส่ได้เหรอ
ไปไว้หน่อย ใส่ได้สิ
นี่โอ้ลูกไม้สวยนะพี่
เนี่ยลูกค้ามันวัยรุ่น
ไม้ก็เยอะขอบก็เยอะวัยรุ่นก็เยอะ
ชัดๆเลย นี่ ดูดิน่ารักจะตาย เนี่ย
เนี่ยวัยรุ่นอีกแล้ววัยรุ่นก็ชอบใส่นะอย่างเงี้ย
จะพูดยังไงเลยน้องมันน่ารัก
ไม่ค่อยมี
สวยอะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้เขาเล่นกันพี่จ๋าบอกเลยว่าเขาเล่นกัน สไตล์อย่างเงี้ย
จำสั้นล้วนมีปะ
จำสั้นล้วนลัคกี้วันมีค่ะเล็กไม่มากค่ะใส่ปกติพี่เลย ตัวนี้เป็นงาน US ค่ะ งาน US ค่ะป้ายส้มไม่ใช่งานจีนที่น้องไม่ลงงานจีนเนาะฉะนั้นงานจีนในร้านไม่มี confirm
ใครไม่อยากกินเหล้าเมาเนี่ยดูอันนี้เมาแน่ดูมองแล้วมองกันนี่
confirm จ้ะ อะไรอะ 21ค่ะผ้าล่อง
แสบตา
ผ้าล่องแล้วใส่นี้เขาจะใส่เอ้ยหนูเห็นทรง crop เยอะนะ ที่21ตัวนี้ไม่ใช่งานจีนนะพี่นะตัวนี้เป็นงาน US ครับผม หน้าร้อนมันต้องใส่อย่างนี้ ขาสั้นนะบอยๆหมวกแก๊ปอันหนึ่งหมวกแก๊ปพี่ไปไหนวะ
ถึงไปแล้วเฮ้ย
โอ้โหใจคอ พี่ หนูจะบอกว่ากระสอบใส่เดียวตอนเนี้ย
เกลียดตัว อุ้ยเยอะนะเนี่ย
ไม่มีนะถ้าถามหา
หมดไปเพลงหนึ่งยังไม่จบอีก
เอานี่ไปโอ้โหโคตรสวยเลยว่ะ โคตรสวยเลยว่ะ
เยอะนะเนี่ย
เออนี่น่ารักว่ะหวานเจี๊ยบลูกค้า สไตล์แบบหวานๆก็มีทำงานได้เที่ยวได้จ้ะผูกเล็กผูกหลักสไตล์แบบเรียบร้อย นี่ก็มีน่ารัก ชูไปเลยลูกสาวไม่ต้องรอพี่จ้ะ
ไม่ต้องรอแล้ว
นี่ไซส์อะไร
เยอะ
นี่ลอฟไซส์ 12ไซส์ 12ก็ประมาณ
นี่วัยรุ่น
L น่าจะได้ เนาะเห็นปะ อันนี้ไซส์12น้องใส่ไซส์8
อืม ดูดิ
เอ
สวยๆน่ารัก
อ น่ารักมากสีม่วง
น่ารักตะโมอะตะเมะตะโมตะเมะ
ลูกค้ามันสวยนะ เชียร์นะเชียร์ให้เอา ใครขายแนวสไตล์วัยรุ่นเชียร์ให้เอาลูกค้าโอ้ ตัวตะมุ
เมื่อวานไม่ให้น้องโอเปิดพี่
ใส่เขาใส่กัน น้องโหใส่พอดี มันมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กค่ะไซส์ปกติเลยนะคะแต่ถ้าเกิดลูกค้าจะชอบที่แบบเน้นใหญ่
ใช่มีหมด
เน้นที่มันใหญ่กว่านี้พี่ก็ต้องไปน้องกระทิง
ถ้าเน้นวัยรุ่นนี่เลยดูวัยรุ่น
ใช่ตัวนี้วัยรุ่นสวยนะเว้ย
น่ารักพี่แขวนไม่ได้
ทิ้งทำไมอ่ะ ใส่ไม่ได้แล้วหรอ
หมายเต็มแล้ว
นี่ลูกค้าแบรนด์
โชว์ไปเลยโชว์ไปเลยเฮ้ย
โชว์ไปเลยไปอย่างไวเลย
จะเปิดต่ออีก
ใครอยากเอาบอกเลยนะลูกค้าเอาอีกบอกเฮ้ยตัวนี้น่ารัก
อันนี้ไม่ใช่อันนี้พี่ปล่อยไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วมาอีกแล้ว
สีดำนะเมื่อกี้มันมีสีขาว
เมื่อกี้ผมปล่อยไปแล้วอันนั้นตัวนี้
น่ารักน่ารักมากเลย
ปล่อย
นี่จ๋าลูกไม้อย่างนี้น่ารักมากเลย
สู
ถ้าเป็นแบบมือหนึ่งแบบไม่มียี่ห้อก็จะต้องแบบ
สู มา สู โอ้ดูดิ
200-300ไหม
โชว์อกด้วย
อันนี้คือ6-7 บาทพี่เอ้ย
จะหาที่ไหนได้อ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่
เนี่ย
น่ารักไปหมดเลย ไม่มีไซเดียวมาเสื้อนี่ก็ได้เนี่ย ลายมด
นี่คือขายที่ขายวัยรุ่นได้เลยนะตัวเนี้ย
นี่วัยรุ่นอ่ะมัดคอ
เนี่ยขายเปิดท้ายได้เลยสบายๆหนึ่งขายผู้ใหญ่ได้ด้วยสองคือขายวัยรุ่นได้ด้วยคือแยกได้ทั้งสองกลุ่มเลยนะคะ แยกได้ทั้งสองกลุ่มแขวนไม่ได้แล้วเนอะเดี๋ยวแยกออกมาถ่ายรูป โอ้ลูกค้าเอารีวิวแล้วว่ะ ไม่งั้นจะเอาไปถ่ายรูปไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ลูกค้าจ๋า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดอีก
วันนี้หนูอยากจะดันส่งเพราะว่าเราจะมีส่งล็อตหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะได้ไปพร้อมกันได้เนาะ
เดี๋ยวจะปล่อยรถมารับแล้วนะ
พรุ่งนี้มีลงอีก200นะพี่ฝากติดตามด้วยอุ้ยคลิปนี้ลงไปแล้ว800ลงอะไรนักหนา
สัก1,000ไหม
ฮะ
ฮอต
เพราะเดี๋ยววันที่หนึ่งเราหยุดนะเว้ย
ฮอต
ลง200แล้วลงอีกทีวันไหน ลูกพี่
ลงวันที่2เลย
รักน้องเหรอ
รับน้องนะตอนรับ
รักน้อง
400ก็ได้นะตอนรับ จะได้สุดอยู่ที่โรงพยาบาล
หยุดที่ผ่าหลัง ลูกค้าเอาบอกเลยตัวนี้น่ารักเออนี่อะไรทรงขอบเหรอ น่ารักดูสิ
โอ้ยเสือ แม่สาวเสือ
เห็นไหม เออทำไมอ่ะงามเออน่ารักอะไรไว้ตัวเล็กติดแต่ตัวสวยๆเว้ย ให้ลูกค้าตัวนี้ก็พาลอง
มันก็สวยหมดอ่ะพี่ดูดิ
งานเขาดีอ่ะ
เขาไม่ได้ยุคสวยสวยทั้งนั้นเลยดูดิ
แขวนไม่ได้แล้วเหรอ แขวนเต็มพี่จ๋า ตัวนี้ไซส์ใหญ่ไปหน่อย
แม่สาวเสือ
ไซส์ L มีใครเอาอีกไหมคะ6 บาท 7 บาทเท่านั้นป้ายโพลีส้มด้านหลังเลยนะคะเพิ่งมาวันนี้ไม่กริบลูกค้าดูรายการเลยใครอยากได้งานไหน
มา30 ลูกวันนี้
งานรายการเลื่อนไปโพสต์ถัดไปนะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะแอดมินโพสต์เรียบร้อยแล้วหลายรายการหมด พี่ต้องถามอีกทีนะว่ามีเหลืออะไรบ้างนะคะช้าไม่ได้เลยที่นี่
พี่ดูดิ
ช้าไม่ได้แล้วเราลงของเกือบทุกวันขนาดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาลงอีก 200นะ
ถ้าไปซื้อร้านนี้อื่นไม่ต่ำกว่า500-600อะเนี่ย
1,590
27 บาทดูตัว
1,590เนี่ย งานแบบเนี้ย
พูดเสียงดังไม่ได้นะกลัวคนอื่นได้ยิน
โอ้ เดี๋ยวเขาคนอื่นเขาได้ยินนี่คือแขวนไม่ได้แล้ว
ใช่ นี่ไงพี่ดูดิ
แม่ไม่แขวนเต็มแล้วอะ
ไปหาที่ไหนได้ดูอันนี้อะไรลายคือ
เฮ้ยน่ารักไม่ใช่อย่างนั้นใส่อย่างนี้
อ๋อ
นี่เห็นปะ สวยเนาะ
นี่วัยรุ่น
ข้างหลังเป็นสม็อกค่ะจะยืดได้
วัยรุ่นออกเยอะ
วัยรุ่นเยอะแล้วตัวเนี้ยแบบว่า
ถูกใจเลย
ใส่อย่างนี้ก็ได้เห็นไหม แต่ตัวนี้ใหญ่ไปนิดนึงก็จะเป็น เอ้ยสวยออก มันต้องใส่ในหุ่นไงไม่งั้นเราจะไม่เห็นทรงไอ้ละ
เกกูดเกกูด อุ้ยลูกไม้ก็เยอะ
เอ้ยลูกไม้เนี่ยมันสวยนะ
ดูดิ ลูกไม้วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
อันนี้ของอเมริกา ลอสแองเจลิส ใครเล่นแบรนด์พี่เอาเลย คุ้มเลยแน่นอนถ้าใครเล่นแบรนด์เนาะ
MK อะไร MK แพงป่ะพี่
เฮ้ย
M
Michael Kors เหรอไหน
เนี่ย
MK
MK
ไม่รู้ รูปแบรนด์บางแบรนด์ก็ไม่รู้จักจริงๆเอ้ยลูกค้าดู
ยูนิโก้
มีด้วยเหรอ Uniqlo ก็มาพี่จ๋านี่หนูโยนไปข้างหลังนะเผื่อใส่ได้
ผมเจอลายตัวแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ซาร่ายูโค
Uniqlo ก็มาเห็นป่ะ Uniqlo ก็มาค่ะ
แบรนด์เขาใส่ทั่วโลก
เสื้อผ้าถูกใส่ทั่วโลกไม่น่าสงสัย แต่จะไม่ได้เน้นแบบ Uniqlo เหมือนตัวกระสอบญี่ปุ่นเขา
นี่เขาญี่ปุ่น
นี่อะไร อะไรวะ ยีฟัน นี่คือยีฟัน ไม่ใช่ ยีฟัน ลูกค้ายีฟันน้องๆบอกยีฟัน
นี่สวยตัวนี้ก็สวยนะพี่ดู
อะไรอะยีฟัน
แม่ไม่ต้องเลือก
สวย
นี่สวยอีกแล้วดูดิ โอ้
อ่านไม่ออกว่ะ
อ่านไม่ออก อ่านไว้ก่อน
สตันแป๊บหนึ่งนี่คือไม่ใช่อะไรอ่านไม่ออก
ง งยืนงงก่อน <laughs> แอคไว้ก่อน
สตันนี่คืออ่านไม่ออก
แอคไว้ก่อน
แอปไปอย่างนั้นละเหมือนรู้เรื่องอะทำสะกดไปงั้นแหละ น่ารักมากน่ารักมากเลย
อุ้ยพี่ไอ ตัวนี้พี่โคตรสวยเลย
อะไรอ่ะ
สวยมาก
นี่H&M เหรอ
ไม่ใช่มันสวย
อันนี้ 21
ทรงมันสวยเลย
อันนี้ทรงกว้างแบบทรงแบบขอบๆกว้างๆ 21
เห็นแล้วทุกใจวัยรุ่น
21แม่จ๋ามีใครเอาอีกไหม
นี่ดู
มันหลวมปะ
ลูกค้าเอาใส่ยังไงเอา
มันหลวม
โอ้โหพี่
แ
บอกเลยใครไม่ซื้อเนี่ยดูผมซื้อให้ต้องเล่นก่อน
ปะนี่นะ
น่ารักมาก
เนี่ยอันนี้เปลี่ยน ไปไหม
โอ้โหวัยรุ่นอีกแล้ว ลังสุดนี้วัยรุ่นเยอะมากดู
หมดยังใช่ออกวัยรุ่นเยอะมากนี่อะไรอ่ะ
หมดแล้วไฟอยู่ไหน
ขอป้ายหน่อยครับป้ายไปซ่อนยัง
ไฟอยู่นู่น
1,590 บาท ใครเน้นวัยรุ่นนะคะ ลูกค้า มาป้ายนี้เลย 45 กิโลต้นทุนเมื่อกี้หารให้ดูแล้ว 6 บาทกว่าๆตีไป 7 บาทเลยก็ได้นะคะ ไปดูที่ราวกัน ไป
จัดไป
นี่หนูเน้นสายเดียวมาหยิบให้พี่ให้แขวนให้พี่ดูนะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังหากัน ตอนนี้เขาหาสายเดียวกัน ไม่หรอกสายเดียวน้องหมด นี่เลยค่ะไซส์ปกติเลยนะคะ ลูกค้า ออกทุกแนว ตัวนี้เน้นวัยรุ่นไปเลยทั้งตั้ง
นี่สวยมาก
จัดไป นะ
นี่อุ้ยตัวนี้สวย
นี่ 21 นะน่ารักมากๆ ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะ ทั้งตั้งนี่เลยจ้ะพี่จ๋า1,590 บาท ขอบคุณค่ะ